คันนี้นะครับเข้าใหม่เครื่องยังอุ่นอยู่เลยนะครับผมอ่ะ รอยมาร์คทุกจุดยังอยู่ครบเหมือนเดิมตามเคยนะครับผมคันไหนที่ผมคิดว่าเออรถมันเดิมรถมันไม่มีปัญหาเนี่ยผมจะชอบเอามารีวิวนะครับผมคันนี้ไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าสภาพรถมันค่อนข้างพร้อมใช้งานเลยจริงๆ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ครับผมวันนี้ผมมีรถที่น่าสนใจและราคาค่อนข้างที่จะแบบว่า ย่อมเยามากคุ้มค่าแก่การคู่ควรนะครับผมอ่ะอยู่ด้านนี้เลยครับผมสีดำคันนี้อุ้ยไม่ใช่สีดำครับเป็นสีเทานะครับผมเนาะคันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง นะครับผมเป็น หนึ่งจุดสอง เจ นะครับผมนะครับอ่ะเริ่มกันเลยครับผมคันนี้ดียังไงเนาะครับ โอเคครับคันนี้นะครับผมอาจจะเป็นตัว J เป็นตัวเริ่มต้นนะครับไฟตัดหมอกจะยังไม่มีมาให้นะครับผมเนาะ ส่วนไฟโคมหน้าปกติก็จะเป็นไฟมัลติธรรมดาแล้วก็เป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลืม คันนี้นะครับผมเจ้าของคันเดิมนะครับผมแต่งล้อแม็กมาแล้วนะครับผมพร้อมเปลี่ยนดิสเบรกด้วยดิสเบรกเป็นของเบมโบนะครับผมนะ มาด้านในกันเลยครับ ยาริสคันนี้นะครับผมเลขไมล์เพียง สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับผม นะแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม อ่าเลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งทั้งหมดนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างกระจก ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผม สีคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับผม อ่าส่วนคอนโซลหน้าจะเป็นอ่า หน้าจอ Adaptive ธรรมดานะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้นะครับผม เต้าเสียบไฟ สิบสอง โวลต์เหมือนเดิม ช่องเก็บแก้ว เก็บได้สองแก้วครับผมนะครับตัวนี้ คันนี้เนี่ยถุงยังไม่แกะเลย ด้านหลังนะครับผมก็กว้างขวางนะครับผมเก็บของได้เยอะเลยครับแต่ตัวนี้จะเป็นอ่ายาริสเอทีฟนะครับผมจะเป็นรถทรงซีดานนะครับผมนะครับ เดี๋ยวดูด้านว่ามีอะไรอยู่ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคอะไรอุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวเนี้ยต้องแจ้งก่อนนะครับผม Yaris Ativ ตัวใหม่เนี่ยเขาจะ ไม่มียางอะไหล่ให้แต่เขาจะมีชุดซ่อมซ่อมยางนะครับผมนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์เหมือนเดิมครับสองจุดนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับน้องหนูนา โอเคครับผม คันนี้นะครับเข้าใหม่เครื่องยังอุ่นอยู่เลยนะครับผมอ่ะ รอย mark ทุกจุดยังอยู่ครบเหมือนเดิมตามเคยนะครับผมคันไหนที่ผมคิดว่าเออรถมันเดิมรถมันไม่มีปัญหาเนี่ยผมจะชอบเอามารีวิวนะครับผมคันนี้ไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าสภาพรถมันค่อนข้างพร้อมใช้งานเลยจริงๆนะครับผมอ่ะเริ่มเลยนะครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะครับผมราคาเงินสดตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นและ เก้าพัน บาทนะครับผมแต่พิเศษสุดๆก่อนเดือนสิงหานะครับผมก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับผมพิเศษย้ำนะครับผมคันนี้ผมมีเงินกลับบ้านให้ ห้าหมื่น บาทนะครับผมเอาไปแต่งรถเอาไปดาวน์รถเอาไป จ่ายค่างวดแล้วแต่ลูกค้า บันแบนเนสเองได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า นะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจแฟนเพจ Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้